วันนี้ครับแชมป์ได้มาค้างคืน กับพี่ติกิติกรชัยโยนะครับ พี่ติเรามาค้างคืนกันเนี่ยผมบอกแล้วว่าวันนี้เราต้องกิน เราต้องชน มาพร้อมยัง
มา
ให้มันตรงนี้ให้รู้เรื่องกันไปเลยชนเลยนะ
เป็นเป็นเป็น
เป่ง อ่า อืม
วิตามิน
เลียว อะไรอ่ะ
โบโลน่า
เออเป็นไง
สุดยอดอ่ะ
ดีไหม
ดีไม่ดีไม่ได้หรอกเอาคืนไม่ได้เวฟมาแล้ว
เฮ้ยเบล ไงอ่ะ
ขนมปังเนี่ย
ชนไหมเนี่ยชนไหมเนี่ยเขาชกกูก็ชนไปตีแล้ว
ขนมปังเลยเฮ้ย
นี่ไงวันนี้ต้องกินต้องให้
นี่มะม่วงเนี่ย ของใครก็ม่วงเนี่ย ของใครก็ไม่ก็ไม่
ใคร ใครบอกก่อนใคร
เฮ้ยเฮ้ย
ใคร
อะไรใคร
คืออะไร
ใครใครชื่ออะไร
มึงอ่ะ
โนเกีย
เคชนได้
ไปแล้วไปแล้วแม่
ตกใจหมด
ได้ได้
รู้แล้วรู้รอดไปเดินทาง
โอ้ คนเราเลย คนเราเลย
เหลือ
แต่โดไม่ชอบ